ค่ะเดี๋ยวจะพาไปแล่บรรยากาศนอกจากการจับจ่ายซื้อเสื้อผ้าสีดำเลยใช่ไหมพี่โอ
อืม
พาไปแล่การจับจ่ายซื้อสิ่งของเครื่องใช้รวมถึงอาหารการกินกันบ้างนะคะ ก็ไม่แพ้กันเหมือนกันนะคะ
ค่ะ มัน
ซึ่งบรรยากาศการจับจ่ายคนละครึ่งพลัสวันแรกก็คึกคักค่ะทำพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยยิ้มได้อีกหนหลังมียอดขายเพิ่มขึ้นค่ะ บรรยากาศการใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ นี่และพี่น้องประชาชนค่ะที่ได้รับสิทธิ์ก็ต่างทยอยออกมาใช้จ่ายผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะที่ร้านข้าวแกงป้ามุยตั้งอยู่ที่ย่านสายกลางเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ ซึ่งตั้งแต่หัวเช้าค่ะก็มีประชาชนจำนวนมากต่อแถวรอคิวซื้ออาหารจนแน่นร้านแบบนี้เลยนะพี่ต้องโอไปเองเลยใช่ไหม
อืม นู่นเห็นอยู่นะนะ
เจ้าของร้านข้าวแกงปลามุยก็ได้มีการเปิดเผยค่ะว่าหลังจากรัฐบาลเปิดให้ผู้ประกอบการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะ แล้วก็ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน ทางร้านก็ได้แคบเลยสมัครเข้าร่วมทันที เพราะว่าเห็นว่าเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อทางร้านค้าและก็ประชาชน ถึงแม้ว่าร้านจะขายอาหารในราคาที่ย่อมเยาอยู่แล้ว แต่ว่าหากลูกค้าได้รับประทานอาหารในปริมาณเท่าเดิมในราคาที่ถูกลงลาว ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ก็เลยไม่ลังเลที่จะเข้าร่วมโครงการค่ะ
ซึ่งเจ้าของร้านก็บอกเลยนะคะว่าวันแรกของการใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ยก็เป็นไปอย่างคึกคักว่าที่คาดไว้ค่ะโดยตลอดทั้งวันก็มีลูกค้าแวะเวียนไปไม่คาดสายเพราะว่าเสียงสัญญาณแจ้งเตือนของการชำระเงินของแอปถุงเงินเนี่ยดังต่อเนื่องผ่านลำโพงของร้านก็สร้างความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานให้ทางเจ้าของร้านแล้วก็ลูกค้าแล้วก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการผลักดันให้มีโครงการนี้เพราะนอกจากจะช่วยเพิ่มยอดขายให้กับร้านเล็กๆแล้วนะคะก็ยังช่วยให้ตลาดนั้นรอบมาคึกคักอีกคนหนึ่งด้วยค่ะลองฟังเสียงเลยค่ะ
ก็คืน <laughs> สนุกดี <laughs> ก็คืนตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> ดีใจแล้วก็ดีใจกับคนที่ได้ใช้กับเราคือลูกค้าก็มามีเพิ่มขึ้นแล้วก็มีเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาให้ความสนใจกับเกี่ยวกับคนละครึ่งกันเยอะนะพูดถึงตั้งแต่มาถามตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ มีคนละครึ่งไหมพี่อะไรเนี้ยแล้วพี่ก็ขึ้นป้ายไว้ ก็ บางคนก็เยอะขึ้นนะบางคนก็แบบจาก200อะไรเงี้ยขึ้นเพิ่มขึ้นเป็น300อะไรเงี้ยก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นดีใจกับเขาด้วยว่าเขาก็ได้ใช้สิทธิ์ตรงนั้นนะผลตอบสนองก็กลับมาดีเยอะเยอะเยอะมาก เยอะมาก ก็เชิญชวนมาซื้อของก็เชิญนะคะลูกค้าร้านป้ามุ้ยมีขายตั้งแต่ตอนเช้า6 โมงเช้าจนถึง3 ทุ่ม
ขณะที่ประชาชนที่ไปใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งพลัสก็ต่างให้ความเห็นตรงกันนะคะว่ามาตรการนี้ช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพได้จริงค่ะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยตัดสินใจซื้ออาหารหรือว่าสินค้าในปริมาณที่มากขึ้นแต่ว่ายังจ่ายเบี้ยในราคาเท่าเดิมหรือน้อยลงก็ถือเป็นโครงการที่ตอบโจทย์ประชาชนในช่วงที่เศรษฐกิจยังฟื้นตัวช้าแล้วก็กระตุ้นให้ร้านค้าขนาดเล็กมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมก็ถือเป็นอีกหนึ่งมาตรการของรัฐบาลค่ะที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับชุมชนอย่างได้ผลนะคะลองฟังเสียงประชาชนแหลกค่ะ
วันนี้รู้สึกดีมาก ๆ เพราะว่าทำให้ค่าใช้จ่ายในวันนี้เนี่ยลดลงจากเคยซื้อกับข้าวในราคา 200 บาท วันนี้ก็จ่ายแค่100เดียว เพราะว่ารัฐบาลออกให้ครึ่งนึง ก็ทำให้เราสบายใจในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น คิดว่า เศรษฐกิจก็น่าจะดีขึ้นด้วย เพราะว่าทั้งแม่ค้าก็ลูกค้าก็จะเยอะเพิ่มมากขึ้นเราจะบอกว่าขอบคุณที่สร้างโครงการนี้แล้วก็ทำต่อเนื่องมา แล้วคิดว่าขอเฟสที่ 3 ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ตื่นเต้นดีค่ะ ที่ได้ใช้ครั้งแรกเหมือนกัน ที่ ได้สิทธิ์ครั้งแรก วันนี้วันแรกอาจจะยังไม่ค่อยคึกคืนแต่คิดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้น่าจะคึกคืนกว่านี้ค่ะ เพราะว่าคนข้อดีก็คือประหยัด โอเคค่ะ มีเฟส2เฟส3เลยค่ะเพราะตอนนี้มีคนรออยู่